ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ จะพา เพื่อนสมาชิกมา ดูอาการของทุเรียนในยามเช้านะครับ ผมเพิ่งสำหรับต้นนี้ผมเพิ่งเอาน้ำฉีด ที่ปลายนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี 12-33 นะครับ อาการที่ 12-13 นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะยอดประมาณนี้ครับ 12-13 เพราะ ในเรื่องของ ไนโตรเจนสูงครับ มันจะเป็นข้อห่างครับ ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้นี่ผมส่วนมากผมจะไม่ค่อยโอเคนะในส่วนตัวนะครับ เนี่ยมันข้อห่างมากนะครับ ข้อป้องนี่ครับมันห่างครับถึงแม้ว่ามันจะยาวโตแต่ว่ามันดูเหมือนกับ ผอมเดียวแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่อวบนะครับ มันก็มีใบก็จะออกบางนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยใส่ ในเรื่องอาหารเสริมอาหารทางใบลงไปนะครับ มันจะเป็นข้อห่างครับเป็นข้อห่างครับ ก็เดี๋ยวมีเวลาก็จะเอาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อห่างก็อาจจะด้วย อินทรีย์ ปุ๋ยในเรื่องของ ไนโตรเจนสูงด้วย แล้วก็ในเรื่องของที่เขาหนีแสงด้วย ขยับหาแสงนะครับ ไม่ใช่หนีแสงขยับหาแสงนะครับ เพราะว่ามันมีมะม่วงนะครับใบมะม่วงยังไม่มีเวลาจะเอาขึ้นจะเอาลงนะครับ ในส่วนที่ จะมาให้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกวันนี้นะครับ แต่มีใบหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเกิดจากเพลี้ยนะครับ เดี๋ยวอีกสักวันตอนเย็นถ้าว่างก็จะฉีดนะครับ สำหรับ เช้านี้นะครับที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกก็คงจะเป็นในเรื่องของ คำถามเข้ามาว่าทำไมสาเหตุ ทำไมจึงยกโคกนะครับ แล้วยกโคกได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมทำโคกอยู่ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่2 เมตรนะครับ ผมเอาดินมาเทนะครับ เอารถ6ล้อนะครับ เข้าทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็ถอยเข้ามาแล้วก็เทแล้วก็ผมเกลี่ยเข้าไปนะครับ ก็ให้เกลี่ยเข้าไปเป็นกอง พอเป็นกองนะครับ เป็นกองหลังจากนั้นกองตัวนี้ผมไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับ เป็นดินปกตินะครับ ก็จะมาใส่ในเรื่องของปุ๋ยหมักทีหลังนะครับ มาปุ๋ยหมักทีหลัง สาเหตุนะครับ หรือประโยชน์ที่ได้จาก ในการที่เราทำโคกนะครับ การทำโคกนี้เราจำลองให้คล้ายๆกับ ภูเขามีความลาดเอียงนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยส่วนมากจะเกิดตาม โดยธรรมชาตินี่จะชอบอยู่ตามเขานะครับ ตามเขาจะมีความลาดเอียงนะครับ แล้วก็มีฮิวมัสเยอะ แล้วก็มี ดินหินอย่างนี้เป็นต้น ส่วนในเรื่องของการทำโคกนะครับถามว่าทำไม ทุเรียนหรือคนส่วนมากชอบทำโคกนะครับ ผมมีข้อมูลเพื่อที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ครับ เพื่อให้น้ำไม่ท่วมนะครับ เพื่อให้น้ำไม่ท่วมและน้ำไม่ขังนะครับ หรือจะใช้คำว่าน้ำไม่ท่วมขังก็ได้นะครับ ถ้าเป็นพื้นปกติธรรมดาแบบนี้นะครับ น้ำอาจจะท่วม ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่สูงนะครับ พื้นที่ไหนที่เป็นที่พื้นสวนพื้นที่น้ำท่วมได้มันก็จะท่วม แต่ถ้าพื้นเรียบน้ำไม่ท่วม แต่ถ้าลดหรือฝนตกนานๆมันก็จะขังนะครับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ในข้อเดียวกันก็คือ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมและน้ำขังนะครับ ถ้าฝนตกแรงๆหรือลดน้ำมากๆ บางทีถ้ามันไม่มีความสูงไม่มีความลาดเอียง น้ำก็จะไหลไปรวมตรงที่โคนนะครับ ก็จะทำให้เขารากเขานั้นขาดอากาศนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาจึงยกโคกสูงขึ้นไว้นะครับ นั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ ให้มีโอกาสนะครับ ได้พรวนดิน ให้ดินหลวม และเป็นการปรุงดินไปในตัวนะครับ เพื่อนสมาชิกจะเห็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคนที่ปลูกไม่มากนะครับ พอมีดินโคกบางท่านเขาก็เอาปุ๋ยคอกใส่นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันหมักไว้ 2 เดือนรดน้ำอย่างที่ผมทำนะครับ ที่ไปดูในคลิปเดิมๆนะครับ ผมจะทำในเรื่องของคลุกดินเข้ากันนะครับ พร้อมกับดินปุ๋ยหมักนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีทุนหน่อยนะครับ เขาก็จ้างรถแมคโครนะครับ จ้างรถแมคโครเล็กๆนะครับ มาขยุ่มใส่เอาขี้วัวหรือจะเป็นขี้ไก่แกบก็ดี หรือจะเป็นขี้วัวก็ดี เขาจะมาเทกองแล้วก็เขาก็ใช้แมคโครน้อยครับคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ กับดินตรงนี้ทำให้ดินร่วนซุยนะครับทำให้ดินสมบูรณ์นะครับเขาเรียกว่าปรับปรุงดินก่อนที่จะปลูกนะครับ นั่นคือเป็นส่วนที่ทำให้หน้าดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าท่านใดปลูก5ไร่ 10 ไร่นะครับ ที่เป็นเชิงธุรกิจ เขาก็จะใช้รถเกตครับ ใช้รถเกตเกตหน้าดินนะครับ ให้ลึกประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ลึกคืบหนึ่งเกตแล้วก็เอาหน้าดินมากองกัน เอามากองรวมเขาเรียกว่าทั้งหลายทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหน้าดิน หรือจะเป็นฮิวมัสทั้งหลายทั้งมวล มันก็จะมารวมอยู่ที่บนโคกนี้นะครับ ก็จะทำก็เปรียบเสมือนกับให้ดินร่วนซุยนั่นคือข้อที่ 2 ครับ ส่วนข้อที่3นะครับสาเหตุของการทำโคกตัวนี้ข้อที่ 3 ก็คือ ให้ดินโฟน้ำโฟอากาศครับ ให้ดินโฟน้ำโฟอากาศหมายถึงว่าพรวนดินนะครับ <coughs> แล้วก็ใส่ดินปุ๋ยหมักลงไปหลังจากนั้นนะครับ ดินตรงนี้มันเป็นคล้ายๆมันเป็นดินใหม่นะครับพอเป็นดินใหม่มีฮิวมัสอยู่ด้วย เวลาลดน้ำมันจะโฟน้ำโฟอากาศ เพราะมันไม่ทึบถ้าเป็นดินปกตินะครับ ถ้าขุดปลูกอย่างนี้นะครับ เป็นดินสวนธรรมดาอย่างนี้ ถ้าเราขุดปลูกนะครับ ดินมันยังแน่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการลดน้ำก็ดีในการโฟน้ำโฟอากาศก็ดี มันจะไม่มีนะครับพอมันจะไม่มีแล้วนะครับ เวลาเราลดน้ำน้ำมันก็จะ คายน้ำออกได้ช้าแล้วก็อากาศเข้าค่อนข้างลำบากนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะใกล้เคียงกับการที่เราปลูกในถุงหรือปลูกในเข่ง พอเพราะทุเรียนเนี่ยเขาต้องการอาศัยน้ำเพื่อล้างรากนะครับ ผมจะพูดอยู่เสมอว่าทุเรียนชอบน้ำชอบน้ำก็คือให้น้ำไหลผ่าน แล้วก็ ล้างระบบรากของเขานะครับ เราจะสังเกตว่าเราปลูกในเข่งก็ดีในถุงดำก็ดี ในเมื่อลดน้ำจนท่วม จนแบบ เชิงฉ่ำแฉะน้ำก็ไหลออก มันก็จะทำให้ล้างรากไปในตัวนะครับ แล้วก็อากาศก็ไหลผ่านตามรูน้ำนะครับ มันจึงมีการโฟน้ำโฟอากาศทุเรียนจะโตเร็วกว่าลงพื้นดินนะครับ เพราะฉะนั้นยกโคกสูง เวลาลดน้ำลงไป น้ำก็จะไหลซึมหนีนะครับ ซึมลงในพื้นดินได้เร็วกว่าพื้นดินปกตินะครับ จึง เข้าข้อที่ว่าให้ดิน โฟน้ำโฟอากาศนะครับ ข้อที่4ครับ ข้อที่4นี้นะครับเป็นข้อที่4ดูแล้วน่าจะเป็นปัจจัยหลักอีกข้อหนึ่งเช่นกันนะครับ ข้อที่4ก็คือ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ การยกโคกอย่างนี้เพื่อการป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ เชื้อราอย่างไรเพราะว่าเชื้อรามันจะมา โดยเฉพาะ โรคที่เป็นเชื้อราที่พวกเน่าคอดินนะครับ เป็นเชื้อราที่อยู่ในดินนะครับ ราชั้นต่ำนะครับ ไฟท็อปนะครับ ไฟท็อปนี่จะเป็นเชื้อราที่ ทุเรียนค่อนข้างที่จะกลัวเหมือนกัน ของผมก็มี เชื้อราลงเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ เพราะว่ามันมี คือมันเกิดหลายสาเหตุ เดี๋ยวค่อยคุยกันในเรื่องของ สาเหตุของเชื้อราเข้าครับ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับ แต่ถ้าเป็น ถ้าไม่ยกโคกนะครับ มีความฉ่ำแฉะของน้ำนะครับ มีความฉ่ำแฉะของดิน นะครับ พอดินมีความชื้นตลอดนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อราทั้งราดีและราไม่ดี มีการเจริญเติบโต ได้เร็วมาก ขยายพันธุ์ขยายสปอร์ได้เร็วมากนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง หรืออีกส่วนหนึ่ง เวลาถ้าเราไม่ยกโคกนะครับ ปลูกกับพื้นดินปกตินะครับ4 ปี 5 ปี แม้แต่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ถ้าเป็นพื้นราบธรรมดา เกิดน้ำขังน้ำแฉะนะครับ น้ำชื้นมีความชื้นนะครับ หรือจะเข้าข่ายตรงที่ว่าใส่ปุ๋ยเคมีเรื่อยๆ จนค่า pH ไปอยู่ที่ต่ำกว่า 5 นะครับ ก็เป็น พื้นที่เหมาะสำหรับในการเจริญเติบโตของเชื้อราได้เช่นกัน ไฟท็อปก็จะเข้านะครับ เพราะ เวลามันมีความชื้นนะครับ แล้วก็มีขัง พอขังปุ๊บ รากทุเรียนก็จะเน่า โดยเฉพาะทุเรียนเล็กนะครับ รากจะเน่าบ่อยนะครับ แล้วก็จะใบเหลืองใบเหลืองแล้วก็สลัดใบ สุดท้ายก็จะยืนต้นตายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมในเรื่องของ ยกโคกขึ้นมาเพื่อไม่ให้น้ำขังน้ำแฉะ ที่เซียนทุเรียนทั้งหลายทั้งมวลจะพูดอยู่เสมอว่า ทำอย่างไรนะครับ ทุเรียนชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบแฉะ ถ้าแฉะก็คือ รากฝอยๆรากหากินเขาก็จะเน่าพอเน่าเชื้อราก็จะเข้าตามซ้ำอีกนะครับประมาณนั้นนั่นคือข้อที่4สาเหตุของการยกโคกเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราเข้าทางดินนั่นเองข้อสุดท้ายครับ ข้อที่5ให้รากแทงลงดินได้ง่ายนะครับดินเนี่ยถ้าดินเรายกโคกหรือดินปรุงดินผสมนะครับมันจะมีความร่วนซุยมีการโฟน้ำโฟอากาศ เพราะฉะนั้นดินบริเวณที่โคนเนี่ยมันจะหลวมครับพอหลวมแล้วการแทงรากหากินไม่ว่าจะรากแก้วที่เราขดนะครับพอมันแตกรากใหม่มันก็จะแทงลงได้เร็วนะครับ สังเกตได้อย่างไรสังเกตตรงยอดนะครับถ้าเป็นรากแก้วยอดมันจะขึ้นสูงๆยาวๆอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่ารากยึดดินเขาจะลงลึกในแนวดิ่งนะครับยอดจะพุ่งสูงขึ้นแต่ถ้ากรณียอดออกมาด้านข้างยาวก็แสดงว่ารากหากินเขาเรียกว่ารากคอนนะครับรากคอนมันจะพอโตขึ้นมันจะใหญ่ประมาณเท่าขาเท่าแขนประมาณนั้นแต่มันจะลอยตามดินนะครับเนี่ยรากพวกนี้เป็นรากหากินนะครับเขาเรียกว่ารากคอนภาษาทุเรียนนะครับก็คือมันจะออกในแนวเพจขนานกับพื้นดินนะครับได้ง่ายเนื่องจากว่าดินมันโฟแล้วก็มีอาหารสมบูรณ์เพียงพอนะครับประมาณนี้นะครับที่จะทำให้รากได้เดินได้เร็วดีกว่าที่เป็น พื้นดินธรรมดาถ้าพื้นดินธรรมดาเราไม่ได้พรวนดินไม่ได้ยกโคกไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็ปลูกขุดปลูกตามปกติแต่เรามั่นใจว่าน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ขังเพราะขุดปลูกธรรมดารากค่อนข้างเดินยากนะครับ เนื่องจากว่าดินบริเวณข้างๆมันแน่นมันทึบอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่กรณีที่เรายกโคกเนี้ยมันก็จะมีได้ประโยชน์ด้วยกันอยู่5อย่างอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับก็จะสรุปท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งว่า สาเหตุการยกโคกและยกโคกได้มีประโยชน์แบบไหนอย่างไรข้อที่1เพื่อไม่ให้น้ำขังน้ำท่วมข้อที่2ให้โอกาส พรวนดินหรือปรุงดินก่อนที่จะปลูกข้อที่3ให้ดินโฟน้ำโฟอากาศข้อที่4เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อราเข้าข้อที่5ให้รากแทงลงดินได้ง่ายกว่าดินปกติประมาณนี้ครับสำหรับเช้านี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับตลอดปี67ตลอดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ